สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับกางเกงแบดมินตันครับของ kumpoo นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ซื้อมาราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ในเรื่องของเนื้อผ้านะ พูดตรงๆไม่ได้อวยไม่ได้โจมตีนะครับ ก็เทียบกับของราคาทั่วๆไปครับในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ดังนั้นก็คือเนื้อผ้าได้ตามมาตรฐานนะครับ แต่สิ่งที่ <coughs> จะไม่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้จ้ะ <coughs> กระเป๋านะจ๊ะเขามีกระเป๋าให้สองข้างนะ แต่กระเป๋านะครับ ก็เป็นแบบเล็กอะเล็กนะครับพูดตรงเลยว่ากระเป๋าเนี่ยเล็ก แต่พูดตรงนะ เวลาเราตีแบดเราไม่เคยเอาของใส่กระเป๋านะครับ แล้วก็ของวางนะครับ อยู่ในไอ้กระเป๋าที่มันสเป้สะพายมานะครับ ก็กระเป๋าด้านข้างส่วนมากนะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ ใส่ด้วยอะไรพวกกุญแจได้เท่านั้นแหละ แต่ในเรื่องของเนี่ยโอเคนะ เนื้อผ้าถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับ ก็เหมาะสมนะครับ กับราคา สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ก็จะมีความบางนะครับ ก็เป็นเนื้อผ้าที่ดีนะครับ ดังนั้นก็ สามารถระเหยได้เร็วครับ เพราะพี่อันมีกางเกงแบดมินตันหลายตัวดังนั้นเนี่ย จับเนื้อผ้าก็รู้แล้วว่าเฮ้ย โอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับ เป็นแบบระเหยเร็ว แล้วก็การเย็บก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็พูดตรงก็คือว่า ได้ตามมาตรฐานมาตรฐานนะครับราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากนะครับ พอดีเป็นเสื้อของ kumpoo ไงบางบางชิ้นนะครับอย่างเสื้อเนี่ยให้มันราคาเนี่ยครับ เกินเกินคุณภาพนะครับนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยกางเกงได้ตามมาตรฐานครับ สองร้อยเก้าสิบ ก็ สองร้อยเก้าสิบ จริงนะครับ เคยซื้อเสื้อของเขาไง เฮ้ยมันได้เกินราคา ก็เลยบอก ว่ากางเกงให้มันจะเกินราคาไหมนะครับ แต่กางเกงไม่ใช่นะจ๊ะกางเกงก็ได้ตามมาตรฐานนะครับผม โอเคครับ ก็เทียบกับราคาให้ผ่านนะ มันก็เหมาะสมกับราคาครับ เนื้อผ้าก็ โอเค ดีไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยนุ่มลื่น โอเคครับ จบคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ ช่างฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ